บัดสุดท้ายแล้ว ผมก็อยู่ในกลุ่ม อย่าเฝ้าตกใจพี่น้อง บ่แม่นกลุ่มเสี่ยงโควิด แต่ว่าเป็นกลุ่มได้เงิน ห้าพัน ได้รับเงิน ห้าพัน เยียวยา ห้าพัน นั่น เพราะว่าอย่างที่ผมเป็นเกษตรกรปลูกบักพริกบักเขือขาย ตลาดนัดกับปิดคลองถมกับปิดจักสิไปขายแจใด แต่ว่าผมบ่เอาแต่แท้ล่ะผมไม่เฮ็ดเรื่องเอาแต่แท้เงิน ห้าพัน เพราะว่าหยัง ผมคิดว่าผมนี่ ก็บ่ได้ว่ามีเงินอิหยังกระดักกระดอดอกแต่ผมว่า ผมยังมีชีวิตน่าสิดีกว่าหลายๆคนที่เขาเจ้า น่าสิลำบากกว่าผม ผมเลยตัดสินใจผมบ่เฮ็ดเอาดอกปล่อยโอกาสให้ สำหรับคนที่เขาเจ้า ที่ลำบากกว่าผม ก็ให้หน่อยกระดอกกระเดี้ยไว้เถื่อเอาเงินไปเฮ็ดแนวอื่นให้หลายกว่านี้ว่าซั่นเฮ็ดหลายกว่านี้ อู้ที่จริงแล้ว มันเป็นโครงการที่ดีอยู่ แต่ว่าขอตีอย่างเดียว ผมว่าเฮ็ดจังซี่เนี่ยเงินบ่ตกถึงกับ ผู้ที่เขาแบบอยากได้อีหลียากจนอีหลีทุกข์อีหลีบ่ฮอด มันก็สิได้ในซุ่มเล่นโทรศัพท์มือถือเก่งๆแหละ แต่พวกตาสาตาสีแม่ใหญ่มีแม่ใหญ่เผาแม่ใหญ่หยังนี่ ยากยากสิได้ ที่จริงแล้วนี่เฮาน่าสิใช้บุคลากร บ่เป็นเฮาพวกเจ้าน่าสิใช้บุคลากรที่มีอยู่ในมือให้เป็นประโยชน์ ผู้ใดที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุด ผู้ใดที่ฮู้ที่สุดว่าประชาชนเฮือนนี่เท่าอันนั้นเท่าอันนี้ ผู้นั้นผู้นี้ทุกข์ ผู้นั้นผู้นี้จนอีหลี ผมรับประกันได้เลยว่านั่นคือ ผู้ใหญ่บ้าน เราสิฮู้เบิดก็แล้วกันผู้ใหญ่บ้านนี่ น่าสิมาลงทะเบียนกับผู้ใหญ่บ้านดีกว่า ดีกว่าสิลงทะเบียนในแอปในก็คืออันนั้นก็ลงไป แต่ว่าอยากเสริมนิดนึงคือน่าสิให้ผู้ใหญ่บ้านมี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 ส่วน ในเรื่องนี้เพราะว่าเขาเจ้าสิฮู้ดีว่าผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากผู้ใดรวยผู้ใดจน เงินยังสิฮอดพี่น้องที่ทุกข์ๆอีหลี สามเดือนหมื่นห้าอันนี้เขาตั้งเดือนแรก กะเชื่อไปฮอดหูผู้รักผู้ใหญ่สันดอกว่า เอิ้นใส่แน่ ผู้ที่เขาเจ้าฮู้อีหลีว่าผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากนั่นน่ะ ผู้ใหญ่บ้านฮู้ดีที่สุด เงินยังที่ฮอดคนทุกข์คนยากอีหลี บอกมาละศูนย์ อีกเรื่องหนึ่งในบาทเนี่ย เลขหวย งดงวดหนึ่ง งดงวดหนึ่ง กว่าจักสิซื้อจังใดฝันกับฝันแล้วได้สองแปดพุ่นเนี่ย โอ้ย เงือดหลาย จักสิไปซื้อไสสิซื้อห้านงห้าน้อยก็เล่นบ่เป็นน้ำเพิ่นเลขลงเลขเล่าหมู่นั่น เล่นน้ำเพิ่นบ่เป็นดอก เอา บ่เล่นงวดหนึงก็สิบ่ตายดอกเนาะ เอาฝากเนี่ยละกันเด้อ เงิน ห้าพันเนี่ยผมบ่เอา ให้มันคิดลิดแข็งแรกให้มันฮอดผู้ที่เขาเจ้าทุกข์ผู้เจ้าที่แบบจนอีหลีซะ บ่นว่ารวยดอก ผู้ใดที่คิดว่าเจ้าของพอมีอยู่นั่นน่ะอย่าสิไปเฮ็ดเอาเถาะ ลิโตนเขาเจ้าแน่ซุ่มทุกข์อีหลีนั่นน่ะซุ่มเล่นโทรศัพท์เล่นแอปเก่งๆนั่นน่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดเอา ห้าพันนั่นน่ะ อีหลี ให้มันฮอดซุ่มที่เขาเจ้าทุกข์อีหลีซะ คันเจ้าของบ่ทุกข์อีหลีคักๆแน่ๆก็จะเฮ็ดเอาต่อพี่น้อง ประเทศเฮาเป็นประเภทประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่มันได้ซ้ำนี้ ศูนย์ซ้ำนี้แหละพี่น้อง แตงงาบักเขือต่อกัน แตงแล้วจักสิไปขายใส่ดอกบักเขือก็ได้ ตลาดนัดก็ปิด <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง